ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Choice is yours to change วันนี้เราจะไปรู้จักกับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการกับพวกเรา ใครเป็นใคร ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะเทียนขายค่ะ นางสาวภัทรานิจจำปาแก้วค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ ทำไมถึงชอบร้องเพลงเหรอคะอาจจะเป็นเพราะว่าพี่สาวเนี่ยร้องเพลงมาก่อนแล้ว แล้วคือเราก็แบบอยากร้องบ้างเห็นพี่สาวร้องอะไรอย่างงี้ ก็เลยไปแบบร้องกับพี่เล่นกับพี่อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เลยแบบเออเห็นแบบชอบร้องก็เลยแบบให้ไปร้องเพลงด้วยกันนะคะ
ตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไง อยู่ไปยังไง เมื่อไม่มีเธอ
แนวเพลงที่ชอบก็จะเป็นร็อกมากกว่า แต่ว่าถ้าถามว่าร้องได้หลายแนวไหมก็ร้องได้หลายแนวค่ะ ก็จะเป็นป๊อปด้วยแล้วก็ร็อกด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วไร ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง
อยากทำเพลงเหรอคะ ก็จะเป็นแนวแบบพี่ดาโนฟินอะไรสาวร็อกตัวเล็ก แต่ว่าเสียงแบบสุดยอดมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อสัสมนประชุมเทศนะคะ ชื่อเล่นชื่อออมค่ะ คัดทุนเข้ามาในด้านร้องเพลงนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ คณะศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการโรงแรมค่ะ
ชื่อกิติกรศรีเกื้อกูลครับ ชื่อเล่นชื่อไกด์ครับ เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ครับ
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน
พวกเราก็ร้องเป็นภาษาเสียงกัน
เข้ามา บอกกับฉันขอร่มสักคันแต่ว่าที่ไม่เขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ
แล้วก็ไม่เคยร้องคู่กับใครมาก่อนแล้วก็พอมาจับคู่กันเนี่ยสนุกนะคะหนูหนูชอบเสียงประสานอยู่แล้วร้องคู่แล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้น
เดี๋ยวก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
สวัสดีค่ะ เขมิกาวราลีพลังกูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อลูกเกดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามนะคะ ขึ้นปีที่สี่ คณะนิเทศศาสตร์สาขาอาร์ทีวีค่ะ
แต่เธอ
ชอบเพลงสากลค่ะ แล้วก็ชอบเพลงสตริงที่มันมีจังหวะชัดๆ หรือว่าเสียงเบสเสียงกีตาร์ชัดๆเนี่ยเกดจะชอบ ส่วนวันนี้นะคะ เกดก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีวง backup ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พวกเราในวง New Folder ครับ ผมไมค์มือกลองครับ ไมตรีจูศรี อยู่คณะนิเทศศาสตร์ สาขา อาร์ ที วี ครับผม มือกีตาร์ครับ สุภวิทย์ อาภรณ์เทวันครับ อยู่คณะนิเทศศาสตร์ สาขา อาร์ ที วี เหมือนกันครับ มือคีย์บอร์ดมอนครับ พรพันธ์สังครัตน์อยู่คณะนิเทศศาสตร์ สาขา อาร์ ที วี เหมือนกันครับ มือแซกครับผม ชื่อเอิงปัทวีอารีเจริญครับผม อยู่คณะนิติศาสตร์ มือเบสครับ น้องกิฟต์ครับ ดุสิตศักดิ์ลีสุวรรณ เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ เป็นเฟรชชี่ปีนี้ครับผม พวกผมเล่นกันมีมือกีตาร์ มีมือคีย์บอร์ด มีผมเล่นกันมาประมาณ ห้า ปีแล้วครับผม แล้วก็ได้มือแซกมาร่วมวงตอนปีหนึ่งครับผม กับน้องมือเบสอีกคนหนึ่งครับผม
See how I live with every piece of you. Don't underestimate a thing that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark.
ได้รู้จักกับน้องๆทั้งหมดกันไปแล้ว ชอบใคร เชียร์ใคร อย่าเก็บไว้คนเดียว เพราะทุกกำลังใจจากคุณทุกๆคนมีความหมายสำหรับพวกเขา ร่วมลุ้นเป็นกำลังใจ ใครมียอดกดไลค์สูงสุด จะได้ออกซิงเกิลใหม่เป็นของตัวเอง ติดตามชมและเชียร์ได้ในช่องทางต่อไปนี้ สัปดาห์หน้ามาดูกันต่อ
ไม่รู้เมื่อไร
ร้องไงให้แบบขนลุกอะ
Seems like everybody's got a price.
ยังไม่ถูกต้องของเรื่องของการวางเสียง
ฉันเฝ้าทางความสุขอยู่ที่ไหน
เธอส่งมานะ การเรียนร้องเพลงเนี่ยมันคือการแก้ไขในสิ่งที่เราเป็นมา พวกนี้แหละมันทำให้เราร้องเพลงเพราะต่างกับคนอื่น
อยากบินไปบนฟ้าสูบลมหัวใจ ให้ฝันนำทางหัวใจของเราไป ไม่หวาดไม่กลัวไม่เกรงจะโดดไปบนรุ้ง